ครับทุกท่านวันนี้จะพาทุกท่านไปดูอีกหนึ่งปัญหาอย่างที่ทุกท่านได้เห็นในคลิปตอนนี้ นั่นก็คือเรื่องของการคว้านกระบอกสูบไม่หมดรอย มันจะเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะครับวันนี้พี่น้อง FC ได้รู้ได้เห็นได้ทราบข้อมูลกันแน่ๆสาเหตุมันมาจากการประกอบที่ผิดพลาดนั่นเองแต่จะผิดพลาดตรงไหน วันนี้มีคำตอบให้กับพี่น้องอย่างแน่นอนแต่ที่แน่ๆนะครับสำหรับเวฟร้อยคันนี้นะครับซึ่งทำเครื่องมาจากที่อื่นแล้วนะครับ เราได้มาทำการแก้งานนะครับ แก้ในหลายๆ ส่วนวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าที่เขาประกอบมาผิดพลาดในชุดบนนั้นจะมีอะไรบ้างแบ่งเป็น 2 EP นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรามาดูกันตรงนี้จุดที่ผิดพลาดนะครับ และก็ไม่ที่จะทำแบบนี้นะครับ อย่าไปทำนะหนึ่งก็คือการใส่กิ๊บล็อกที่ผิดพลาด ตรงที่ว่าเอาปากของกิ๊บล็อกมาไว้ตรงกันกับร่องบากที่ลูกสูบอันนี้ผิดพลาดแล้ว มีโอกาสที่กิ๊บล็อกจะหลุด ปากของกิ๊บล็อกกับร่องบากจะต้องอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเสมอนะครับ และที่สำคัญปากของกิ๊บล็อกมีร่องรอยของการใช้คีมตัดออกนะครับทำให้ปากมันกว้างพื้นที่บีบรัดมันก็น้อยลงนะครับพี่น้อง FC อันนี้ไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูนะครับ นี่ก็คือวิธีการใส่กิ๊บล็อกที่ถูกต้องปาก ของกิ๊บล็อกนะครับพี่น้อง FC จะต้องอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับร่องบากที่ลูกสูบเสมอ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ก็คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะไปหากิ๊บล็อกแบบไหนมาใส่ให้ เพราะว่ากิ๊บล็อกสลักลูกสูบนะครับ มันจะมากับลูกสูบคู่กันเสมอ แต่ถ้าเราไปเอาของยี่ห้ออื่นนะครับ ของรุ่นอื่นมาใส่มันจะไม่ลงร่องกัน เพราะว่าเขาออกแบบ ร่องที่ลูกสูบนะครับร่องกิ๊บล็อกที่ลูกสูบกับกิ๊บล็อกเขาออกแบบมาพอดีกัน ถ้าเอาตัวอื่นมาใส่มันจะใหญ่เกินกับเล็กเกินนะครับ มันจะไม่เข้ากันเลยนะครับพี่น้อง FC นะ อันนี้ก็ต้องปล่อยไปตามนั้นไปเลยนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการจัดปากแหวน ปากแหวนนั้นนะครับพี่น้อง FC นะ ในขั้นตอนของการถอดเราเจอแล้วว่าแหวนลานทั้ง2ตัวนะครับ ตัวบนล่างนะครับปากแหวนมันใกล้กันนะครับ มันมีโอกาสที่ ควันจะไหลนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่ แหวนลานมันจะเลื่อนมาตรงกันถ้าหากว่าเราจัดไปแล้วนะครับพี่น้อง FC นะ เวลาที่เราจัดแหวนลูกสูบเราจะจัดตามเสาเสื้อสูบนะครับสำหรับแหวนหลักนะครับ คำว่าแหวนหลักนะครับก็คือแหวนตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3แล้วก็ตัวที่5นะครับจัดตามเสาเสื้อสูบส่วนตัวที่4เอาไว้ตรงกลางด้านล่างก็พอนะครับทุกท่านนะนั่นก็คือสูตรแล้วก็เทคนิคการจัดปากแหวน ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งปัญหานะครับ ปัญหาที่ว่านั่นก็คือมันมีบูชเสามา1ตัวอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ ผมก็เลยได้ไปทำการซื้อบูชเสาเสื้อสูบมาทั้งหมด4ตัวอ้าวบางท่านอาจจะบอกมาว่าโกงลูกค้าหรือเปล่าก็1ตัวมันมีอยู่แล้วท่านจะไปซื้อมาทำไม4ตัวนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าชุดบนของตระกูลเวฟร้อยนะครับย้ำชุดบนของตระกูลเวฟร้อยมีบูชเสา5ตัว นะครับบางท่านอาจจะยังไม่รู้ยังนึกไม่ออกไอตัวที่5มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ม่องไหนก็ยกยอดไปไว้คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะบอกนะครับในคลิปหน้าว่าบูชเสาเสื้อตัวที่5เอาไปใส่ตรงไหนนะครับของชุดบนเวฟร้อยนะครับบางท่านรู้แล้วแต่บางท่านยังนึกไม่ออกนึกไปเถอะนะครับรอชมคลิปหน้าวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับเอาละนะครับปัญหาของ การคว้านไม่หมดรอยอย่างที่ท่านเห็นในต้นคลิปมันก็เกิดมาจากเรื่องของการที่เราประกอบเครื่องแล้วไม่ใส่บูชเสาเสื้อสูบนั่นเองนะครับไม่มีบูชนำศูนย์ทำให้นะครับ เสื้อสูบมันเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับแล้วก็เบ้าฝาสูบอย่างที่ทุกท่านได้เห็นมันไม่ตรงกึ่งกลางกับกระบอกสูบทำให้มีโอกาสที่ลูกสูบวิ่งขึ้นมาชนเบ้าฝาสูบได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นจึงต้องมีการนำศูนย์นะครับโดยการใส่บูชเข้าไปนะครับอย่างเช่นเคสนี้นะครับทำไมเขาถึงไม่ใส่บูชนำศูนย์มานะครับเรามาดูกันนี่เห็นไหมเขาตาบใส่ตัวหนอนทองเหลืองมานะครับทุกท่านเมื่อตาบใส่ตัวหนอนทองเหลืองแล้วทีนี้มันใส่บูชเข้าไปไม่ได้นะครับพอใส่บูชเข้าไปไม่ได้แล้วทีนี้ไปทำเสาคดด้วยนี่นะครับเสาตัวนี้ก็คดเสาตัวล่างก็ไม่รู้ว่ามันเป็นคลอนๆอยู่นะเสาตัวล่างนะครับมันหลวมๆผิดปกตินะแต่ตอนนี้เอาเสาตัวบนออกมาให้ดูก่อนเห็นไหม มันไม่กลมนะเสาตัวบนเห็นไหมมันโค้งแบบนั้นนะครับทุกท่านเพราะว่าเสามันคดนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับตรงปลายเสานะครับตรงปลายเสาหัวมันจะโตนะครับมันจะมีบ่าโตๆอยู่นะครับทุกท่านนะเวลาที่เราเอามาสวมลงกับบูชมันจะฟิตพอดีนะครับนี่ปลายเสาตรงนี้เห็นไหมมันจะมีนูนๆอยู่นะครับทุกท่านนะมันจะมีข้อนูนๆอยู่เห็นไหมถ้าเราเอาไปใส่กับเสาเสื้อสูบนะครับมันจะมีระยะฟรีระยะให้ตัวน้อยลงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันนะครับกับ เสาที่นะครับไม่มีบูชนำศูนย์เห็นไหมนี่มันจะหลวมแบบนี้เห็นไหมความหลวมมันต่างกันนะครับพี่น้อง FC ดังนั้นวิธีการแก้ไขปัญหาในเคสนี้ก็คือใส่บูชเข้าไปที่เสื้อสูบแล้วก็ตัดออกให้เสมอกันกับเสื้อสูบนะครับเราจะใช้ หัวนูนที่เสาเป็นตัวบังคับนำศูนย์นั่นเองนะครับเราจะใช้หัวนูนที่เสาเสื้อสูบเป็นตัวบังคับนำศูนย์นะครับดังนั้นเราใส่บูชเข้าไปแล้วก็ตัดเสมอเสื้อสูบไปเลยนะครับพี่น้อง FC นะเอาละนะครับนี่ก็คือปัญหาที่เราได้พบได้เจอนะครับว่าเขาไม่ใส่ บูชเสาเสื้อสูบมานะครับส่วนเสาตัวล่างมีความผิดปกติอยู่เด้อนะครับส่วนจะผิดปกติอย่างไรเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมีคำตอบให้กับพี่น้อง FC แน่นอนคลิปนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันก่อนนะครับทีนี้นะครับเราก็ ย้อนกลับมากันที่เรื่องของบูชเสาเสื้อสูบนะครับถ้าหากว่ารถของเราไม่มีบูชเสาเสื้อสูบนำศูนย์มันจะหลวมมันจะคลอนแบบนี้เวลาเราขัน น็อตฝาสูบเข้าไปเสื้อสูบมันจะสไลด์ไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับพี่น้องนะดังนั้นเราจำเป็นจะต้องทำการใส่ถ้าหากว่าเราไม่ใส่ผลที่จะตามมานะครับเดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นช่วงท้ายคลิปอีก1 นาทีข้างหน้านี่แหละนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือลูกสูบมันจะวิ่งเบียดกระบอกสูบด้านเดียวนะครับนี่อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเวลาเอาไปคว้านมันไม่หมดรอยเห็นไหมมันไม่หมดรอยเลยนะครับคว้านครั้งแรกก็ไม่หมดนะครับต้องคว้านครั้งที่2ครั้งที่2ก็ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับพี่น้อง FC นี่แหละนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่าประกอบเครื่องทุกครั้งบูชนำศูนย์ทุกจุดต้องใส่แต่ที่แน่ๆของเวฟ100นะครับมันมีบูชนำศูนย์อยู่5ตัว แล้วตัวที่5มันอยู่ที่ไหนนะครับในคลิปหน้าพี่น้อง FC ได้เห็นแน่นอนนะครับและปัญหาเสาเสื้อสูบเสาที่2จะเป็นอย่างไรนะครับก็เอาไปไว้ในคลิปหน้าเช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้นะครับให้ดูปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแต่ก่อนที่จะจบคลิปผมจะพาพี่น้อง FC ไปทำการตรวจเช็ค ท่อทางเดินน้ำมันวิ่งขึ้นมาหล่อเลี้ยงลูกสูบแหวนนะครับเราจะเช็คอย่างไรนะครับมีคำตอบให้กับพี่น้อง FC ได้นำไปใช้ได้อย่างง่ายได้นะครับไม่เปลืองแรงไม่เสียเวลาด้วยนะครับในขั้นตอนของการประกอบเครื่องนะครับวันนี้เขาคว้านแล้วคว้าน2รอบนะครับหมดรอยแต่ก็ไม่หมดเต็มร้อยขัดนิดนึงก็หมดนะทีนี้นะครับน้ำมันที่จะขึ้นมาเลี้ยงลูกสูบแหวนนะครับมันจะขึ้นมาตรงโคลนก้านผมจะเอาลมเป่าเข้าไปที่แขนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับนี่นะครับเพื่อเป็นการเช็คว่ารูน้ำมันไม่อุดตันนะครับนี่ผมจะเป่าตรงนี้นะครับน้ำมันจะเข้าตรงนี้แล้วก็เข้าไปที่โคนก้านแล้วก็โคนก้านสลัดขึ้นมาหากระบอกสูบลูกสูบแหวนนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลุยงานต่อนะครับ